อ่อนกูน่ะมันวะ
หมกม่วงพี่น้องหมกม่วง
เด็กน้อย
สบายดีพี่น้อง กินส้มหมกม่วงนำกันเด้อ
แล้วก็อีนางรอดนี่แหละ
เว้าแน่นั้น
พอดีสิแฉลกเนี่ย
หมกม่วงกระซอ
เขาเราบ่ได้รักอายนะเว้ย
อืม
เออสภาพ
เอาแห้งมาเผา
เป็นกะหรี่
เขามาใกล้บ่าวเป็ดเมื่อบ่าวเป็ดป๊อบเขา บ่าวเป็ดย่านเขา
ม่วงยั่วๆจ้า
มีเงินให้ ป๊อบเขา ไปเร็วเข้าผู้บ่าว
สมมะม่วงกระซอ
มะม่วงซอก้อยน้ำตาลย้วยเด้อ ก้อยแจ่วน้ำตาลกระบัง บ้านเฮา
ม่วงยั่ว
ก็เดี๋ยวมึงสิกินอยู่บุญบักห่านี่มันนั่งเก๊กูเลยบัด
มาก็กิน
เขามากิน
กินกัน มึงแก้วมึงแก้วแซ่บ
บ่เออลองเบิ่ง
ๆกินได้ไหมยาย
อยู่ไสอย่ามาเด็ดบ่จัก
น้ำหมกฟิว
อยู่ตู้ไปเลยเขากิน
กินหลายคนก็แซ่บ
แซ่บกระส้มบ่เบิดสองหมากบ่เบิดสองปิ้งอันนู้
น้ำบ่มีข้าว
สมแห้งบ่
เพชรเลย
มันใหญ่
ใส่บ่มีเลย
มันใหญ่กว่าแล้ว
มันสมแล้ว
ข้าวคั่วกูบ่เห็น
ป้านาสิพานเบิดเนาะอุ้ยกินบ่เบิด
ถ้ากูใส่ใส่
บ่เพชรตัวนี้
เบิดบ่เผ็ด
นี่เกดมันมือใส่
พอแล้วเอาครับ
เอาบ่เสียมือ
ใส่อันแต่ข้าวคั่วมามันก็พอดอกเอามาดูแม่ยายมีดนะ ใส่มีดนะ
คำน้ำหมากรู้ไหมใหญ่
ชมแล้วมันชมแล้วบ่ม่วง
บ้านเท่าเนอะลงควบควบเลย
ชมเลยเด้อบ่ม่วงชมเลยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะชู้
ใส่แจ่วจักแจ่มใส่แจ่วแม่งแข็งได้เลยเด้อบัดนี้ใส่แจ่วกับปลอม
มันอึดแท้เลย
แม่สีสมเลยน้อง
ข้าวคั่วแม่บ่เห็น บ่เห็นได้ปลูกเลย กินบัด
โตบาท
กอยอยู่บ้านว่านี่สองเถื่อกอยจังหน่อยมันกอยถ้วยหนึ่งอันนี้มันกอยอีกถ้วยหนึ่งกอย
เตียงตับใช่ไหม
เที่ยงเขากินเอ้ยกินนั่นนี่ก็บ่กินละเจ้ากินเพียงแต่กินน้อยเดียว
กินหลายๆไม่เจ้าก็ดี
มันบ่อยากนี่แหละ
พริก
ผมว่าจะเอาไปใส่ตู้ไว้เนาะมือใหม่อีก
ไปแล้วไป
จมน้ำเป็นไง
ต้ม
มือนั่นมันน้อยพอดีกิน
มือเอกเอามาน่ะเนาะ มันยังน้อย ได้กินบ่ เอากินบ่
งานวัดที่นี่
เอามาให้กูดู
เอาความนัวบ่
ใส่ตู้ให้เด็กน้อยเขากินเจ็บท้องนะบ่เด็กน้อยเขาพ่อก็พอดีแล้ว
เหรอ ก็เท่ามันเห็ดยำควบควบเบิดหมามันเลยผ้าอะไร เนาะ
กินเบิดในเขากิน
เบิดในเลย เจ้าบัดผ้า
ตั้งพอดีผสม
ถ้าจะกินชมเนี่ย
มันหวานนะบ่
ไม่กินหวาน
ผสมก็ก้อยแจ่วหวาน
มาเลย
มาแล้วบาทเนี่ยจน
เป็นหอย
มาไว้ท้องครับ
เอาไว้ให้เองเนี่ยเด้อเฮ้ยเองสิไว้
บ่แล้วเฮาบ่ได้เอามือเด้เฮาว่าสิเสื่องเด็กน้อยเฮายันเขา
อืม
แต่ว่า จะไว้ใส่ยังเลยใส่ก้อยกระป๋อมบ่
กูจะ นอนเลยนะปฏิมา
จมเฮ้ย
นะไม่เท่าค้อยแหละ
เขาก็ได้สิทธิ์หนึ่ง
กินส้มเกต มันไปเพนมันบ่าย 2 โมงยังบ่มา
ได้เลยพี่ไหม
มันล้างถ้วย
ล้างถ้วยเลยมากแต่ก็มากินกัน ตามพูดในเรื่องที่เขียน
มันดีจำพอ
มีก่อนแรกกูยังว่าคนมึงก็เรียนก็มาแล้วกัน
ถ้าก็อยากเฮ็ดหยังกับเฮาเนาะ
ไป
กูให้แล้วอยู่เด้
แต่ไว้
เจ้าจะเฮ็ดหยังกับมันจะเอาให้มาปอกไว้แล้วบอกแกง บอกแกงก็ไม่ได้มันจะแกงเขาแกงกินไปเลยเราหนังจะไปรอดตายยังกับ
แกง อย่าเขาสิเขาเก่ง
ลูกมันก็มีมันก็เขาแกงกินหรอกกว่าแล้วเจ้าสอบยังหัวจะเขาให้หัวกว่า
ซอยเลยเด้
แล้วก็มือแบบ
ซอโส
ซาเดี๋ยวพี่ลูกพี่ว่าจะเฮ็ดไปยังหัวเดี๋ยวตันทางไปทางมาดีกว่าสิแบบ บ่เฮ็ดเฮ็ดไม่ได้งัวเข้าสวนเรา ให้ได้หัว เฮ็ดแต่เวียตื่นมาไปเลยเพราะว่าเต็กกว่านั่งอยู่ซื่อๆแน่
ไปตันอีกแล้วเฮาว่าตันหาตายบ่เฮาว่า มื้อก็เลยเฮาสิไปมากออกอีก
อยู่ซื่อๆแน่กว่าจะเฮ็ดหลายเวียกนะกว่า
เหนื่อยเป็น
มันได้เพราะว่าเจ็บว่าปวดกว่า
มึงจะแตกอิ่มแล้วก็ตำกระปุ่น มึงจะเฉยๆอยู่
กินเป็นตาแซ่บแล้วก็ออก YouTube ซับกินเป็นตาแซ่บแล้วก็ YouTube ซับ
ตัวใหญ่เลย
หมูมัน
มาเด้อพี่น้องเลยสิ ม่วงสอ
โอ้โหกุ้งมีสูงสุดยอดเลย
แก่
โอ้
ในหน้าอัน
บ่ตั้งมันสูงกว่า
ปลาเจ้า
อยู่ในวัดเลยสูงกว่าใด
มันน้อย
เออในวัดในโก๊กมองมันก็นาธาตุเนี่ยพอเฒ่านะบริสุทธิ์บ่ได้เลย
กราบคาโคเลย
แซ่บ
ทางลงบันดาลเลยเฮือนยายบุญเป็นน่ะ
ได้เห็นน้องชายเป็นเลี้ยงกับความมาก่อย
ยังเขาน่ะ
อย่าแหละเต็ง
เป็นเลี้ยงกับความมาก่อย
บ่ไหว
เป็นเลี้ยงกับความมาก่อย
มันเป็นก้อนหมูได้
ก่อยมื้อน่ะแซ่บ
เนาะเจ๊
ตาแตก
แก้มแดงกันใหญ่
เสร็จตู้เย็นไว้
เราจะกินน้ำน้
ก่อยกับความ
จะสมาคักแคทบ่
ตาบอดกินกระแจกนี่
นี่นี่
กุ้งกระเซียวนี่มาอันมาแล้วไป
โอ้เป็นน้ำเฮาฮ้อนเนื้ออีเกียดผู้ใด
ลากันได้
โอ้
แล้วออกจากนี่แล้วไปพุ่นต่อเนี่ยพวกกูก็ลืม
เฮาเห็นแล้วนะเฮามา
กูเลยว่าแล้วมึงเพื่อนบ่แม่นบ่
ว่าน้ำมึงแดง
เขาถามมันมาหยังมาเล่นเหรอ
แล้วไปน้ำหามึง มันบ่เห็นมึง ไปวัดก็ไป
อะไรคือจังว่าย่างก็เกาะไปนี่บ่แม่นเนาะ
แล้วไปต่อได้แล้วออกจาก
เขาไปนั่งอยู่ข้างนอกเขาไปน้ เขานั่งอยู่ในเฮือนแล้วก็เขานำ
เราย่าน
ปาโธ่ แต่นะฮะ พานซ้ำนี่ยังกินบ่เบิดแล้ว
เออ แล้วว่า
คันวัยรุ่นเขาน่ะเบิด
ออกมานอน
มันวัยเฒ่าแล้วบ่เบิด
ลูกผัดปา ผัดผัวผัดนอนนำเหรอ มื้อผัวมึงเมาเหล้าอันนี้ แล้วเว้าได้
เป็นความเล่าเลย ลูกก็ได้ปานอนในเฮือนของบัว
มันออกมานอนนำผัวเหรอ
อ่ะ มันใหญ่เลย มันกระโดดไปเป็นซ้ำ
เจ้าละเจ้าละลูกตุ้มโฮมให้ลูกเพิ่นแล้วอะ มื้อนั้นน่ะ มื้อมึงว่านอนนำผัวมึงน่ะ มื้อนั้นแหละ เราออกมาเว้ายามมื้อเช้า
เอ้า กินมึงว่าเหี่ยวคนกิน
เหี่ยวได้ยังสูง
ลูกผัดปาแล้วว่า ผัวมันบ่ปาแล้วอะ
ปาให้ยังผัว
ธรรมดาแล้วอะ ผัวเขาก็บ่ปาแล้วอะ เขาก็
เขาก็นอนนำผัวแล้วว่ะ เขาสินอนยังนำลูก ลูกกับลูกใหญ่
เขามีผัวเนาะ
โอ้ เพิ่นบ่มีผัว
ให้เราเอาซะ
นอนนำหลาน
ไปนอนนำพ่อเฒ่าโฮมเจ้าดีจ้ะ อยู่โคกไปบ่
มันผัวมันเมา ผัวมันออกไปนอนนำผัวมัน ผัวมันเมาว่ะ มันลูกคนเล็กน่ะปะเราอะ กูบ่ออกไปนำ
กูนี่คันแนวนี้ คันผัวกูเมากูแฮงสิเอาไปนอนกลางเดินแล้วกูบ่ได้ไปนอนนำผัวมัน กูเหม็นเหล้า เฮ้ย
นี่พ่อผัวบ่
นั่นแหละ ยอมคนละคน
เด้
อีแตงโมเด้
ผัวขี้เมา
เออ กินโมเดียวนี่แท้
เอากันเถอะ เอากันมานี่เทื่อหนึ่ง พ่อใหญ่วังเมาเหล้า จักบุญบ่ปีนั้น แต่
ยังเมาเหล้าแบบ
เอาเถิงกับเมาเถิง
บ่ได้ปาก บ่ได้ปาก บ่ได้ติง
เพิ่นก็เมา
นี่แหละ
อีแม่ย่าเลยหายา
เออ นั่นแหละ
แล้วนอนแต่ม้อย
บ่ได้ชุน บ่ได้ชิน
เออ นอนจะม้อยคือตายนี่ได
อยู่คือตายนี่แหละ
พ่อใหญ่วังก็เมาเทื่อหนึ่ง จักบุญบ้านเฮา จัก
แล้วบ่ได้แม่นสิชุนตั้งเต้งตั้งเต้งได
แม่ย่าเลยเราหาแนวมาให้กินเกือบง่านี่จัก อุ้ย
ตู้เย็นเลย
จักมันยังแล้ว
ใส่ก้อยกะปอม
ม้อยน้ำตาลเลยเราหา มันเบิดแล้วว่าน้ำ
เฮาน่ะอยากอยู่ก้อยกะปอมน่ะ สั่ง
เบิดแล้ว เป็นเย็นได้กระติกใหญ่นะใส่
สั่งทำหลายมื้อเลยบ่ได้ก้อยกะปอมน่ะ
บ่ได้แล้ว คันมันบ่ได้พืชมา มันได้พืชลูกมามื้อแลง มันสิมาปุ้นไปแล้ว
ปุ้นเจ้ามันเป็นปุ้นแม่น่ะ เอามันก็บ่ปุ้นแล้ว บ่แม่นแม่มัน
ก้อยลงวัดวานนี่นะ กะปอมกาสองโตหนึ่งได้ก้อยลงวัดวาน
ใหญ่อหลีอหลอนี่เนาะ
สองโตกะปอมกาน่ะ
สองโต เพราะว่า
ก้อยแต่ตัวน้อยมันดอกกินแลงนี่วะ
เต็มถ้วยบักใหญ่
ตัวใหญ่มัน
บ่แม่นถ้วยส่ำนี้ได้ ถ้วยใหญ่กว่านี้
คันหัวมันบ่ได้
เฮาน่ะว่าอยากกินก้อยกะปอมเด้ยัง
เอาแต่ขาคอมัน หัวมันตัดถิ่ม หัวใหญ่ๆ มันน่ะ ตัดถิ่มแต่มันแหยะบ่เอา
มันสิแหยะแค่คันคักหมุนเนาะ
ลดเอาแต่คอมัน
คักหมุนๆ
กับกระโตมัน ปอมสองโตเท่านั้นแหละนั่นน่ะ ตัวน้อยมันน่ะเอง เองผักหมก เองผักก้อยแต่กลางคืน ว่าตัวน้อยอีหลีน่ะ ลูกมันน่ะ เองปล่อยถิ่มเบิด
ให้กับลูกม่วงได้คักกว่ากัน
น้อยๆ ก็เอามา
ว่าแต่ซื้อกะปอม
ปล่อยไป น้อยนะ
เอาได้คักกว่ากัน
มะม่วง เออ ไห้ม่วน
ไห้ม่วนกว่ากินมะม่วงเลยอย่ากิน ไปไห้ไป
กิน กิน เออ
แล้วเอาคนมาเล่าก่อน
กินอะไร อย่าตีหลาย อย่าตีอีแตงโมน่ะ ไม่แห้งเบอร์
เออ ถ้าไปให้ตีแล้ว
เบอร์เท่านี้ตีเบิดหันเสียมีดแทง
กิน
อย่ามายิงข่อยนะ
จ้ำ เออ
มันก็เบอร์คือกันนี่แหละ ตีได้ เอาผ้าผูกแขนน่ะลูก
โอ้ย จุ่มแล้วเจ๊
เอาขึ้นมัดมา
ปาดเอาเลย
แขนขาดเลย ตายแล้วนะ
ได้สองคำหนึ่ง สามคำหนึ่ง มันสมกันเนาะ
มันสมแฮง
เต็งกันยังได้ผิงเดียว
ป้าน่ะเอาไปหมู่บ้านถุงยางหูหนึ่งเขากินเซ็ตเขา
เออ เขาพอดีกินผมเลย มันหลายคน
เขาเจ้าเฮ็ดเวียกกับปานนี้
ตาเอาน้ำมือไปบ้างหนึ่งเซ็ตกอยสองตัวพอดีเบิด
เบิด บ่มีบัด เบิดแล้ว
เอา หากระยาขึ้น
ยากขึ้นก็เบิด
มันบ่ได้น้ำตาล
โอ้ จะเผากินพอ เดี๋ยวเจ้าสิขี้เหี่ยจ้ะ
น้ำตาลปีกายนี่ยังอยู่
เขาบ่ได้ให้นะ เอามาให้แม่วัน
เจ้าสิขี้เหี่ย
ให้มันสองส่วนหั่น ก็บ่ได้ให้เขาบ้าง
เอาไปให้ป้าเป็ดกินอยู่หน้าได้
ให้ผู้นั้นให้ผู้นี้โยให้ผู้นั้นโยให้ผู้นี้บ้าง มันจะได้ใช้หลาย
เบิดใช่ไหม
น้ำตาลบ้างฮักปีกายนี่ยังอยู่สองสามบ้างหักบ่ได้เบิ่ง
เอาขี้คร้านให้บ้าง โยให้ผู้นั้นโยให้ผู้นี้ที่ไปโชว์บ่
ตั้งแต่ปีกาย
เมื่อหน้าจะขอนำลุงคุ้มมากินน้ำตาลบักนั่นน่ะ เขามีอยู่บ่
สิไปทางใดนะ